สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน วันนี้นำพระผงสายเหนียวมาให้ชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามช่องส่องพระในบ้านไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับได้นำ พระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อบุญมาวัดบ้านแก่ง จังหวัดปราจีนบุรีมาให้ชมกันนะครับ เหนือผงพุทธคุณคงกระพันชาตรี นะครับ รุ่นนี้ออกเมื่อปี 2556 หลวงพ่อบุญมาวัดบ้านแก่งนะครับ ไม่ต้องสาธยายอะไรกันมาก เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำพระปงนะครับ หรือว่า เทพเจ้าแห่งกบินบุรีนะครับ ฉายาที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียก ติดปากกันนะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นตำรวจนะครับ ก็จะรู้จักกันดีใน ด้าน สายเหนียวนะครับ คงกระพันชาตรี ตรงนี้เป็นพระผงครับ พระผงรูปเหมือน ขนาดก็ประมาณ พิมพ์พระสมเด็จทั่วไปครับ ด้านหน้า เป็นรูปหลวงปู่นะครับ ครึ่งองค์ สวยงาม หลวงปู่บุญมาหรือว่าหลวงพ่อบุญมานะครับ โชติธรรมโม รุ่นนี้ออกที่วัดบ้านแก่งนะครับ ปี 2556 ปัจจุบันก็กำลังแรงทีเดียว วัดบ้านแก่ง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ รุ่นพิเศษคงกระพันชาตรี นะครับ ปัจจุบันหลวงปู่หรือว่าหลวงพ่อบุญมาเองก็ ไม่ได้อยู่ที่วัดบ้านแก่งนะครับ ทุกรุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นแรกออกมา ลูกศิษย์ลูกหาก็ ต่างเสาะหาครับ ประสบการณ์ดีครับเด่นดังด้าน คงกระพันชาตรี ก็ฝากไว้ด้วยครับ พระผงรูปเหมือน หลวงพ่อบุญมาวัดบ้านแก่งนะครับ คงกระพันชาตรี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ